สวัสดีค่ะพบกับช่อง deerdotcom Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมเหมือนเป็นเกมคล้ายๆหนอนนะแต่ว่ามันเป็นตัวแบบสัตว์หมาน่ารักดีนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ มันมีเสียงเพลงที่แบบเพราะมากด้วยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เราตายนะทุกคน เราสามารถชุบชีวิตชีวิตได้ แต่ว่าเราต้องดูโฆษณานะคะ
สวัสดีค่ะเบลล่านะ
โฆษณาบ่อยมาก ตายทีเดียวสามรอบสี่รอบอะทุกคน ของดีทุกคนดูดิ อ่า ฮ่าฮ่า นี่ ของดีทุกคน ตายแน่ เราได้ของรางวัลค่ะทุกคน ขอเล่นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะคะ เล่นทีเดียวแพ้